อ่ะ
อ่าไปอ่ะ
อ่ะพี่โจ๊กเป็นยังไงบ้างหลังที่แบบรายการมาหลายคนอยากให้ลูกเราเข้าวงการแต่เราไม่อยากให้เข้า
อ๋อ ตอนนี้อยากแล้วครับ
เปลี่ยน
รายการเพิ่งออกเมื่อวานเอง
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ได้เกลียดรายการเลย
ทำไม
เพราะว่า
ทำไมถึงเปลี่ยนใจเร็ว
ก็เอ่อแฟนๆเขาเยอะ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้ในตอนแรกไง เราก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกไปไปมีชีวิตที่สงบสุข
เราคิด
<laughs> แต่ทีเนี้ยทีเนี้ยดูเหมือนเขาจะไปได้ดูเหมือนเขาจะไปได้ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอยากสนับสนุนครับ
ค่ะ จริงๆทึ่งไหมคะความสามารถน้องนี่คือแบบตั้งวง T-pop
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกเออ
เขาคือในสมาชิก
เออ
ก็วงหนูเหมือนกัน
เออ
อ่าก็มีแฟนคลับเหมือนกันนะใน
เออ
part ของการเต้นของเรา
เออ
<laughs> จริง ๆ แล้วให้ลูกสอน
อืม
นะครับ จริง ๆ แล้วให้ลูกสอนแล้วก็แบบว่าคือลูกอะเต้นสบายๆเลย แต่ต้องมาเสียเวลาซ้อมพ่อทั้งวัน
อืม
เพื่อจะได้คลิปหนึ่ง
อืม
คือถ้าลูกถ่ายอะคือสิบนาทีเสร็จก็
อ่า
ถ้าเราอะ
แต่พอมีพ่อปุ๊บวันหนึ่ง
เออ
หรือหรือสองวัน
วันหนึ่งเลยเหรอ
อืมมันคือมันคืองานละเอียด
ใช่ซ้อมเต้น ซ้อมเต้นแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จถ่าย แล้วพอซ้อมเสร็จต้องถ่ายเลยนะเพราะอีกวันหนึ่ง
อืม
ลืม
เต้นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวจำลืม
เออ
ใช่ครับ
จริงๆด้วยความที่เราเป็นคนในวงการอยู่แล้วมีคนติดต่อเข้ามาไหมหรือว่าอยากให้เขาให้เขาเข้าเอง
อันนี้เอาเถอะเอาแบบว่าข้อมูลอัปเดตเลยนะ
เออ
คือก็เริ่มมีจากต่างประเทศมาให้ไปออดิชั่น
เกาหลี
ใช่ครับ อะไรประมาณนั้นแล้วแล้วก็เริ่มมี challenge การแข่งขันใหญ่ ๆ เรียกตัวไป
อืม
อืม
จากจากเมืองนอกนะ
อืม
แล้วก็ผ่านคนให้มาติดต่อเรา ซึ่งก็เป็นเรื่องเครียดของทางบ้านเพราะว่าแบบว่า
ทำไม
ไกลลูก
การที่ลูกยังไม่ลูกยังไม่อยากไปก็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 ตามตามลูก
อืม
แต่ก็ก็มันมันความกดดันพ่อแม่คือแบบว่าเราเราจะตัดสินใจให้ลูกผิดไหม
อืม
ว่าให้ไป
อืม
หรือไม่ให้ไป มีข้อดีข้อเสียหมดเลย
อืม
ตรงเนี้ยก็เป็นเป็นภาระทางใจ
อืม
ว่าแบบว่ายังไง แต่ซึ่งล่าสุดก็ยังเลือกที่จะเอาความสบายใจลูกก็คือว่าอย่างอย่างไม่ต้อง
แล้วคิดยังไงว่าเอาดูดี
ทั้งหมดครับ
แต่โอกาสมันไม่ได้มาให้ทุกคนได้
ใช่ใช่เพราะว่าลูกไม่ไป
น้องน้อง
<laughs> ครับผม
น้องน้องกังยังกังวลอะไรครับพี่โจ
เอ่อหลายเรื่องครับ ความมั่นใจยังไม่เต็มร้อย แต่พอเราถึงพ่อแม่เชื่อศักยภาพเขานะแต่ความมั่นใจน้องไม่เต็มร้อย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ใจยังเป็นเด็ก ความสามารถอาจจะโต แต่ใจยังเป็นเด็กไม่ไม่กล้าที่จะออกจากอกพ่อแม่
อืมจริงๆเราเลี้ยงลูกแบบไหนที่ support ในด้านไหนบ้างทำให้เขามีวันนี้
เอ่อสบายสบายครับ แล้วก็เน้นเน้นกิจกรรมตั้งแต่เด็กอะเนาะแต่ว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ยเราจะเน้นเป็นเพื่อนลูก เป็นเพื่อนลูกก็คือว่า กล้าคุยทุกเรื่อง เพราะถ้าลูกกลับมาจากโรงเรียนลูกจะอยากคุยให้พ่อแม่ฟังทุกเรื่อง จะไม่ให้กลัวพ่อแม่ จะไม่ให้มีกำแพงที่กั้นระหว่างความเป็นพ่อแม่กับลูก แล้วมีความลับ เพราะว่าลูกจะสนิทกับเราเหมือนเพื่อน เราก็เลยเลี้ยงเลี้ยงดูง่ายแต่ก็ทุกวันเนี้ย
อืมแสดงด้วยความสนิทก็เราก็เลยแต่งหญิงเป็นเพื่อนลูกเหมือนกัน
ใช่ อันนั้นก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์
เออ
ให้รู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ก็
เป็นหนึ่งในกลยุทธ์หรือว่าเราชอบ
เป็นเพื่อนกัน
พ่อพ่อเราก็เป็นเพื่อนในวงเรานะ
อ่า เออ
<laughs> ครับ
สรุปเลยสรุปไหม
สรุปเราเราชอบไหมหรือว่ายังไงเพราะหลายคนบอกว่าก็สวยอยู่
สนุกสนุกใช่ การคลิปแรกก็ฝืนอยู่
อ่า
หลัง
พอเราพอดูดู คลิปก็ เอ๊ะ เราก็เราก็สวยอะ
ๆเออ
เออ
ก็คือชอบตัวเองด้วย
ใช่แล้วก็รู้สึกกำไร
เออ
บางวันก็แบบไปเล่นคอนเสิร์ตก็หล่อ พอเป็นผู้หญิงก็สวย
เออ
ก็รู้สึกว่าคุ้ม
เออ
ให้แต่งหน้าให้ค่ะ
เมียเมีย ถ้าแต่งเองน่าจะไม่ดี
หรือจริงๆเราอยากเดบิวต์กันสามคนไหมพ่อกับลูกเราพ่อ
อย่า <laughs> อันนี้เพื่อความบันเทิง
เออ
รับชมเพื่อความบันเทิง
อืมจริงๆเรายังห่วงลูกอยู่ไหมครับเห็นในรายการบอกว่าไม่อยากให้ลูกไปไหนเลยเสาร์อาทิตย์
ห่วงห่วงในในเชิง พ่อธรรมดา แต่ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นพ่อที่ให้ลูกมีแฟน
อืม
แบบไม่ใช่ว่าแบบ จบมหาลัยค่อยมีอะไรนะไม่ใช่ คือแบบว่าแค่โตเต็มวัยเป็นสาวก็จะอยากให้มีแฟนตาม ปกติ เพราะ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ เป็นไงไม่รู้
อ่ะ
เอ้า
ตามที่คิด
ใจ
มันยังไม่ถึงอ่ะ มันยังไม่ถึงอ่ะ
ใจ
อ่ะแต่เราบอกว่าอยากให้มีตอนอายุสามสิบ
เราเตรียมใจไว้
อ่า <laughs> ขู่ไว้แต่ว่าจริง
อ่า
ๆ แล้วถ้ามีจริง ๆอ่ะก็กะว่าจะให้เขามีตามไม่ไม่เราคิดถึงเรา ว่าตอนเราเป็นวัยรุ่นเรามีชีวิตจิตใจยังไง ก็ อยากจะให้มันกลางๆอ่ะไม่
ทำใจได้ไหมครับลูกสาวสองคน
ตั้งใจไว้ว่าจะทำใจให้ได้
ตั้งใจอีกแล้ว
ตั้งใจ
เออ
ใช่แต่ว่าพอถึงเวลา มันยากเนาะมันยากเนาะการมีลูกสาว ในการที่จะแบบว่ามีผู้ชายเดินเข้ามาในบ้านอะไรเงี้ย
เออ
สวัสดีครับพ่ออะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออหวัดดีหรือ
เออ
หวัดดีครับลูก หรือ
เออ
หรืออืมอืม
จริงๆเขาบอกไหมเขาอยากแบบว่ามีแฟนเหมือน
สอง
ดีไซน์เหมือนพ่อเพราะหลายลูกสาวหลายบ้านก็จะแบบอยากว่าอยากได้แฟนเหมือนดีไซน์เหมือนพ่อเขาพูดอย่างนั้นไหม
อืม ก็ถ้าเจอผู้ชายที่มีลักษณะคล้ายพ่อก็อยากจะบอกว่าอย่า
หนีไปเหรอหนีไป
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> ก็ดีเลยดีเห็นไหมพ่อก็รักแม่
เออ
แล้วก็ แล้วก็แบบยอม
ชงเก่งเลยเนี่ย
เออ
ทุกอย่าง
เออ
ได้ครับ ก็ดีนะอันนี้แต่ก็ยังไงก็ได้ไม่แบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องหล่อไม่ต้องรวยอะไรแต่ว่าอย่าไปเลือกคนที่แบบทำร้ายจิตใจเรา ตรงเนี้ยน่ะแล้วแต่ดวงเขาแล้วแต่สติปัญญาเขาอันนี้เลือกให้ไม่ได้เนาะ ก็ต้องเราก็ต้องลุ้นขอให้โชคดีนะครับ
อืม อืมระหว่างมีแฟนกับพาลูกมาสยามคิดว่าไหนน่าเป็นไปได้กว่ากัน
ไปสยามก่อนดีกว่า
อืม
<laughs> ครับผม
เอออะอยากฝากบอกหนุ่มๆที่จะมาจีบลูกเราเพราะเห็นว่าลูกคนเล็กก็มีคนมาคุยแล้ว
<coughs> สำหรับหนุ่มๆทุกคนนะครับที่สนใจ
ไม่ไม่ได้ให้ขายให้ฝากเขาไม่ได้เออไม่ได้มาโปรโมทลูกฝากฝากว่าเขาเข้ามาจีบ
อยากจะเข้ามา อ่าเป็นแบบว่าชอบหรืออะไรลูกสาวของผม <laughs> ก็ขอให้ทุกท่าน <laughs> เป็นคนดี ของสังคม แล้วค่อยเข้ามาบ้านผม นะครับแล้วก็ผมก็จะรอต้อนรับอยู่ที่บ้านนะครับขอให้ได้เจอกันโชคดี แปลกๆนะ
ดูเก่งๆดูจิกตัวเองอยู่อะ โอเคขอบคุณครับ